สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซลเบสนะครับวันนี้เราอยู่กับ EP ที่5นะครับเกี่ยวกับก็อยากแต่ง EP ที่5นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเบสพาไปดูกันนะครับว่าจากรถสีขาวปกติเดิมๆนะครับเราจะแต่งออกมาเป็นหล่อเข้มได้ขนาดไหนกันนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เบสมีกิจกรรมสนุกๆนะครับมาเล่นกับพี่ๆกันนะครับก็คือว่าเดี๋ยวใครดูคลิปนี้จบนะครับถ้าใครชอบนะครับพิมพ์คำว่าชอบลงมาให้เบสหน่อยนะครับและตามด้วยเลข2ตัวท้ายนะครับที่ตัวเองชอบด้วยนะครับและเรามาอิงหวยนะครับวันที่16กุมภาพันธ์กันนะครับใครทายถูกนะครับรับไปเลยนะครับกล้องบันทึกการขับขี่ 1080 HD อันนี้นะครับส่งให้ฟรีนะครับถึงที่บ้านเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าชอบและตามด้วย2เลข2ตัวนะครับที่เราชื่นชอบนะครับแล้วมาลุ้นกันนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันดีกว่าครับว่าจากตกแต่งขาวปกติเป็นขาวหล่อๆได้แบบไหนครับไป
ซีซั่น2
ก่อนอื่นนะครับเราไปดูก่อนเลยนะครับรถรุ่นนี้นะครับตกแต่งโดยการติดชุดแต่งแท้มาให้แล้วทั้งคันนะครับใครนะครับที่ชื่นชอบชุดแต่งแท้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับตกแต่งแท้เสร็จหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าทาปากกันนะครับเรามาดูแบบเดิมๆที่ตกแต่งแท้ก่อนนะครับบอกก่อนนะครับการตกแต่งแท้นะครับมันไม่สามารถทำอะไรเพิ่มเติมนอกจากนั้นได้แล้วนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็คือสเกิร์ตหน้าใส่แบบของแท้ให้แล้วนะครับตรงนี้ก็สเกิร์ตหน้าของแท้เราติดตั้งให้สเกิร์ตหลังของแท้เราติดตั้งให้นะครับคิ้วล้อแท้เราติดตั้งให้นะครับกันสาดแท้เราติดตั้งให้แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราให้พี่ๆน้องๆนะครับได้ดูกันก่อนนะครับว่าถ้าติดของแท้แล้วหน้าตามันออกมาประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามีคนไหนนะครับบอกว่าเฮ้ยเบสอย่างนี้มันยังไม่หล่อไม่เข้มไม่โดนใจเลยอยากตกแต่งหน้าทาปากให้มันดูเข้มดูหล่อดูเหลามากกว่านี้หน่อยได้ไหมนะครับคันนี้นะครับรออีกไม่เกิน30วินะครับเดี๋ยวเบสจะแปลงเปลี่ยนร่างให้มันหล่อเหลากว่าเดิมให้ดูนะครับเราดูรอบคันก่อนเลยครับนับและนับถอยหลังกันเลยครับ10 9 8 7 6 5ครับไม่ต้องถึง10แล้วครับไปดูที่มันตกแต่งเสร็จแล้วดีกว่าครับว่าเวลาตกแต่งใส่สี two-tone ออกมาจะหล่อเหลาขนาดไหนกันครับผมแท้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 มาแล้วครับผมคันนี้นะครับได้ถูกเปลี่ยนร่างทาคิ้วทาปากมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากเดิมๆปกติแบบเมื่อกี้นะครับคันนี้นะครับได้ถูกพ่นสีให้ใหม่นะครับพ่นสีกระจังหน้านะครับหลังคานะครับราวหลังคานะครับหูกระจกมองข้างนะครับใต้กันชนด้านหน้าใต้กันชนด้านหลังครับเห็นไหมครับว่ารถมันถูกเปลี่ยนแปลงให้ดูหล่อ smart เท่ขึ้นเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบแบบของแต่งแท้นะครับและอยากให้รถมันดูมีมิตินะครับอยากให้มันดูหล่อดูเฟี้ยวดูแตกต่างกับชุดแต่งแท้ปกติทั่วไปนะครับคันนี้นะครับถูกตกแต่งโดยการเอานำไปพ่นสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพ่นตรงไหนบ้างครับเห็นใต้กันชนด้านหน้านี้ไหมครับจากเมื่อกี้นะครับที่เป็นสีเงินโครเมียมนะครับอันนี้นะครับถูกพ่นให้เป็นสีดำเงาสลับกับดำด้านนะครับเห็นไหมครับว่ามันเป็นดำด้านด้วยดำเงาด้วยให้ความดูหรูดูมีระดับนะครับและด้านหน้านะครับกระจังหน้า ถูกพ่นสีให้ใหม่นะครับคิ้วล้อก็ดำนะครับคราวนี้นะครับโลโก้ติดตั้งเพิ่มมาอีก1ชิ้นนะครับโลโก้กระจังหน้าด้านหน้านะครับและคิ้วล้ออันนี้ต่างคนต่างดำทั้งดำทั้งรถสีขาวและก็สีโครเมียมจากด้านหน้าช่วยการสลัดตัดไปตัดมาให้มันดูหล่อมากๆเลยนะครับอย่างน้อยนะครับใครนะครับที่ว่าเอ้ยพี่อยากได้ชุดแต่งแท้และพี่มองว่ามันเป็นโครเมียมมันมองว่ามันไม่สวยสำหรับพี่แบบนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เบสจัดให้กับลูกค้านะครับพี่อยากได้ชุดแต่งแท้พี่จัดไปครับส่วนเบสจัดทำสีให้พี่ออกมาไม่ผิดหวังเหมือนคันนี้แน่นอนครับแค่ด้านหน้ายังหล่อขนาดนี้เลยนะครับเรามาดูด้านข้างกันนะครับว่าลูกค้านะครับตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับคันนี้นะครับหลังคาพ่นดำให้นะครับแบบ elite นะครับราวหลังคาพ่นสีดำให้นะครับหูกระจกมองข้างนะครับจากที่เป็นสีโครเมียมนะครับก็พ่นเป็นสีดำให้นะครับแต่ขอบกระจกและมือเปิดนะครับยังคงเป็นสีโครเมียมอยู่นะครับตรงนี้นะก็เพิ่มความเป็นมิติให้ครับสำหรับลูกค้านะครับที่มองว่าสีขาวเนี่ยมันก็สวยอยู่แหละแต่พี่อยากได้ความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับและอยากได้ชุดแต่งแท้นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ตอบโจทย์คุณลูกค้าอย่างมากเลยนะครับคันนี้บอกก่อนนะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับเอามาทำเป็นสี two-tone แบบนี้ให้เลยนะครับและเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับว่านอกจากพ่นจากด้านข้างแล้วเนี่ยด้านหลังเบสพ่นตรงไหนให้อีกครับว่ามันจะออกมาด้านหน้าหล่อแล้วตรงกลางหล่อแล้วและถ้าเขามองจากตูดจากไฟท้ายแล้วล่ะมันยังจะหล่ออยู่เปล่าน้องเบสเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับก็ด้านหลังนะครับเบสได้ซูมให้เห็นคร่าวๆไปแล้วนะครับว่ามีตรงไหนทำบ้างนะครับก็มีสปอยเลอร์นะครับครีบฉลามที่ทำให้นะครับและจุดเด่นเลยครับสเกิร์ตหลังนะครับจากเดิมนะครับของแท้มันเป็นโครเมียมใช่ไหมครับอันนี้นะครับทำการเป็นพ่นดำเงานะครับสลับกับดำด้านให้นะครับก็จะทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นเลยนะครับแล้วดูด้านหลังกันเต็มๆเลยนะครับเห็นไหมครับว่าดูจากด้านหลังแล้วนะครับไฟทับทิมด้านบนและด้านล่างนะครับรองรับนะครับแล้วก็ด้านสเกิร์ตท้ายสีดำนะครับรองรับกับคิ้วล้อแท้สีดำนะครับให้มันดูมีมิติมากๆเลยนะครับคันนี้ก็เลยเป็น two-tone ที่ดูสวยมากๆเลยถึงแม้จะใส่ชุดแต่งแท้นะครับก็ไม่ได้ดูด้อยลงเลยนะครับในการทำ two-tone เนาะอันนี้ก็ยังให้โทนสว่างๆอยู่นะครับและก็เหมาะกับการใช้งานของลูกค้ามากๆเลยนะครับและใครนะครับที่สนใจอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นต่างๆในท้ายคลิปกันดีกว่านะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าการออกรถกับเบสนะครับสามารถเลือกตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น two-tone หรือขาวปกตินะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เบสการันตีให้นะครับก็คือรถที่เบสมาส่งมอบให้นะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงแน่นอนครับไม่ต้องห่วงว่าเป็นรถค้างสต็อกนะครับรถเก่าค้างปีนะครับหรือรถเกิดอุบัติเหตุมาขายนะครับราคาที่มอบให้นะครับจะเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับแจ้งก่อนเลยนะครับการออกรถกับเบสนะครับอาจจะไม่ได้ราคาที่ถูกที่สุดนะครับแต่เป็นราคาที่สมเหตุสมผลที่สุดนะครับ ราคาที่สมเหตุสมผลคืออะไรครับหนึ่งเลยนะครับพี่จะได้รถใหม่แน่นอนนะครับสองคือพี่ไม่ต้องห่วงครับส่วนรถตรงนี้นะครับเบสไม่มีการบวกราคารถบวกหัวพี่แน่นอนไม่มีการบวกดอกเบี้ยนะครับตรงนี้พี่จะได้ส่วนลดจริงๆนะครับที่เบสมอบให้เลยนะครับถ้าใครไม่รู้นะครับบวกหัวบวกราคาคืออะไรนะครับบวกดอกเบี้ยคืออะไรนะครับตามไปดูได้ในคลิปนี้นะครับเบสเคยทำเป็น EP ไว้ให้แล้วนะครับส่วนรถนะครับก็ยังย้ำอีกครั้งนึงครับ warranty นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับไม่ใช่รถเก่ารถคัสต็อกรถ test drive มาหลอกขายแน่นอนครับตรงนี้คุณพี่มั่นใจได้เลยครับและก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อพี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปนะครับส่วนพี่ๆอย่าลืมเม้นคำว่าชอบและตามด้วยเลขที่ชอบด้วยนะครับหวังว่าจะได้ส่งมอบเจ้ากล้อง HD นี้ให้กับพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนและสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซลเบสนะครับวันนี้เบสเดินทางมาจากบางนาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับวันนี้เราอยู่ที่สระบุรีนะครับอยู่กับพี่รุ่งนภาแล้วก็พี่แคนดี้นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่สระบุรีและเอารถมาส่งมอบให้พี่ๆกันเดี๋ยววันนี้เรามาถามความรู้สึกกันดีกว่าครับว่ามีเหตุผลอะไรในการเลือกซื้อปาเจโร่สีดำคันนี้ครับ GT Premium เราใช้เหตุผลไหนในการตัดสินใจครับพี่
อ่า อันดับแรกเลย
ครับ
ไปได้ทั้งครอบครัว
ไปได้ครอบครัว
ใช่
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้กอยใช้เป็นรถกระบะแล้วไปเที่ยวกันแล้วไม่พอใช่ไหมครับ
ใช่
เดินทางลำบากเนาะ
ทางลำบากร้อน
ใช่ ร้อนคนเราไม่ร้อนแต่ว่าคนที่ไปกับเราร้อนใช่ครับ
สงสารคนหลัง
นั่นแหละครับก็เลยอยากให้เปลี่ยนรถกันก็เลยเลือกเป็นปาเจโร่กันใช่ไหมครับแล้วก็ตัดสินใจออกรถกับเบสก็
ครับ ครับ
ช่วงสถานการณ์มันเป็นโควิดด้วยเนาะก็เลยไม่อยากให้ลูกค้าเดินทางไปก็เลยเอารถมาส่งให้ถึงที่สระบุรี
อืม มันกลับมาแล้ว
มันกลับมาแล้วครับเราต้องระวังตัวกันแต่คราวนี้แล้วก็อีกคำถามหนึ่งแล้วกันนะคำถามปิดท้ายนะครับก็รู้จักเบสผ่านช่องทาง YouTube อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
คราวนี้ชอบคลิปไหนของเบสที่สุดที่ได้รู้จักเบส
อ่าน่าจะ เรื่องเซลล์
เซลล์
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
ใช่ครับ
ส่วนลดใช่ไหมครับ
ส่วนลดใช่ครับ ไม่มีนอกไม่มีในครับ
ครับ
ตรงไปตรงมาอันนี้ชอบ
ใช่ครับ
เลยตัดสินใจออกรถกับเบสครับ
อ๋อก็ชอบพี่รุ่งนภาก็คลิปเดียวกัน
ใช่ค่ะชอบ
ใช่คลิปที่เบสแนะนำนะครับพิมพ์เลยนะครับ3วิธีเช็คแคมเปญปาเจโร่คลิปนั้นเราก็จะบอกเนาะว่าวิธีการว่าเราได้ส่วนลดเยอะก็จริงแต่เราไปเสียอะไรตรงไหนนะครับเพื่อให้พี่ๆได้ระวังตัวกันก็เห็นเบสจากคลิปนั้นก็เลยชอบกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ก็เลยทักคุยกันและวันนี้เบสก็เอารถปาเจโร่สีดำคันงามนะครับคันนี้มาจอดให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจเป็นปาเจโร่อยู่นะครับแล้วมองว่าในครอบครัวตอนนี้ไม่พอในการเดินทางไปเที่ยวกันและไม่อยากให้ข้างหลังลำบากก็เปลี่ยนรถเหมือนพี่คันนี้ครับพี่ลุงนภาได้นะครับส่วนวันนี้นะครับก็ขอตัวและไปก่อนนะครับสวัสดีนะคร
สวัสดีคัร
บั
บ
ใช่ครับ ประมาณ
ซีซั่น2